<laughs> เปิดจะขี้แมงวัน
ยิ่งอยู่นาน
ฮะ
พี่โบยิ่งเริ่มทำตัวเพี้ยนขึ้นเพี้ยนขึ้น
อื มปกติ <laughs> เอ้ามาสรุปวันนี้ดีกว่า
มา
วันนี้นะครับอ่าเราตื่นวันมาเนี่ย ผมก็เห็น
ปิดไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเพลงไหนก็ได้
อ๋อโอเค
ก็ ยังไงดีวันนี้เริ่มมาเนี่ย เราก็ค่อนข้างที่จะเริ่มช้าเป็นปกติเหมือนเดิม
อืม มันสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ
<laughs> ใช่แล้วครับ
ตื่นมา
ตื่นตามเวลาประเทศไทยนะครับ ตื่นมาแล้วก็จัดโชว์พิเศษให้ที่ อ่า อ่าถือว่าเป็นการมาถึงครึ่งทางของพวกเราสองคนนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่ห้าใช่ไหมครับพรุ่งนี้จะเป็นวันที่หกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยมีการจัดโชว์พิเศษ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยร้องเพลงจากไม่เคยรัก ซึ่งถ้าผมพูดตรงนี้หลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยเพลงอะไรวะมันคือเพลงของวงของผมเองนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเป็นนักร้องเหมือนกันนะครับวงโอโซน แล้วก็เลยค้างมาหลายวันแล้วแหละจริงๆเขาบอกมานานแล้วเมื่อเช้าก็เลยจัดว่าเป็น bonus track ให้กับแฟนๆชาว แอล จี นะฮะก็จัดโชว์กันไปคงได้เห็นกันแล้วใครยังไม่ได้ดูก็ไปตามดูแล้วกันหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปกินข้าวที่ร้านเดิมเพราะว่ามันอร่อยมาก
อืม
แล้วก็ใกล้บ้านด้วยอากาศหนาวแบบนี้ก็ขอแวะกินตรงนี้แหละ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ค่ะก็หลังจากที่เรากินเรากินอะไรนะฮัมสเดลี่ใช่ไหมกินพิซซ่ากัน
ใช่ ใช่นะฮะแล้วก็มีมันทอดมีไก่ทอดอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปคลองชองเกชอนกันนะคะก็อากาศหนาวมากๆลมก็โกรกแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะเพราะว่าไม่มีใครมา
ครับ อืม มันแทบจะไม่มีเลย
ใช
ส่วนให่ญ่ที่เขาเดินผ่านก็คือเขาต้องการที่จะข้ามจากฝั่งหนึ่งเดินข้ามอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าพื้นมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แล้วก็จุดที่เราไปยืนทำคุณวีเนี่ยก็คือจุดที่เขาจะเดินข้ามมาเป็นหินก้อนใหญ่วาง วางเป็นลูกๆให้เดินให้เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับผมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง mission ที่หลายๆคนเนี่ยให้ผมทำซึ่ง ฝากไว้ตรงนี้เลยว่า mission นี้เดี๋ยวผมจะพยายามไปจัดให้ในหลาย ๆ จุดของเกาหลีทั้งกรุงโซลและถ้ามีโอกาสไปปูซานก็จะพยายามไปโชว์ที่นั่นให้ดูด้วย
อ่ะ คุณวีคะ
ครับผม ผมชื่อบีสวัสดีนะครับ โอ้ยกระแทกเอา
มีมีน้องคอมเมนต์มา
ไปดู ครับผม ครับ
<laughs> ว่า เขารู้สึกอินกับบทคุณวีมากกว่าบทดีเจโบนะคะยังไงก็คงจะต้องกลายเป็นคุณวีไปแล้ว
ครับ ครับ ครับผม เอ่อ ก็ยังไงก็ได้นะฮะ ขอให้บอกให้เข้ามานะฮะ แล้วก็น้องแอร์ก็ได้ทำไปด้วย ถ้าเด็กเนิร์ด ไม่เป็นไร
เราเราต้องใส่แว่นก่อนนะคะ
เออหลายๆคนบอกว่าชอบนะที่แอร์เนี่ยใส่แว่นแบบนี้เขาบอกว่าเออมันดูเหมาะดีนะ
เขาบอกว่าเหมือนนักเรียนแพทย์
อืม มัน
คิดได้ยังไงอ่ะ
ก็ใส่แล้วมันดูเป็นเด็กเรียนไง
อ๋อ
ใช่ไหม
เด็กเรียนไม่จำเป็นต้องเรียนแพทย์เสมอไปนะใช่ไหม
อืม ก็จริงแต่ว่าลุคมันได้ไงใช่ไหมเอาไหมว่าเราไปหาซื้อแว่นมาใส่มา
เดี๋ยวเป็นคุณหมอ
เฮ้ย นี่มันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะพี่โบก็ มีเหมือนกัน
<laughs> ตอนนี้กี่นาทีละ อ่ะ ตอนนี้เราขอจบแค่ภารกิจแรกของเราก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในภารกิจหน้าครับผม